ตอนแรกก็ว่าจะสอนนะนะ อืม จะสอนทำ อ่า หลายๆอย่างเนาะ ทำแอปทำอะไร แต่ทีนี้คิดไปคิดมา อืม มานั่งคุยกันดีกว่า คุยเรื่องอะไรนะคะ พี่โปดาจะคุยเรื่องอะไร พี่โปดาจะคุยเกี่ยวกับแอปพลิเคชันศิวิไลมอที่เราทำดีไหมเออ ก่อนนอนก่อนนอนคุยกันนิดนึงเนาะ เออ แอปพลิเคชันศิวิไลมอที่เราทำเนี่ย นะคะ เรา ไอ้นี่ทำไมมันไม่หายไป โอเค โอเค ได้อยู่ เรา เราคืออะไร ใช่ไหม หลายๆคนจะสงสัยว่าแอปพลิเคชันศิวิไลมอคืออะไรนะคะ แอปพลิเคชันศิวิไลมอของเราคือ ร้านค้านั่นเองนะคะ คือแอป จำหน่ายสินค้านั่นเองนะคะ ศิวิไลมอมอนะคะ ก็เหมือนแฮปปี้มอก็คือร้านค้านะคะ คือแหล่งจำหน่ายสินค้า แล้วสินค้าในศิวิไลมอเนี่ยเป็นของผู้ประกอบการที่เป็นคนไทยนะคะ เออ เป็นพวกนักประกอบการคนไทยนะคะ นักธุรกิจ อ่า เขาเรียกสินค้าโอท็อป สินค้าของคนไทย สินค้าของผู้ประกอบการที่เป็นตัวแทนนะคะ อย่างเช่น เขา เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์นั้นแบรนด์นี้เนี่ย อืม แบรนด์ดังๆเลยนะคะ เขาก็เอามาวางขายในแอปพลิเคชันศิวิไลมอได้ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นที่มาของคำที่ว่าแอปแอปศิวิไลมอของพี่ดาเนี่ย เปิดรับทุกเครือข่าย เปิดรับทุกองค์กรทุก ทุกแบรนด์ทุกทุกยี่ห้อ ทุกคนเปิดรับทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็สามารถทำ รายได้กับแอปศิวิไลมอได้ เพราะอะไร เพราะคุณนำสินค้าเข้ามาวางขายในแอปของเราได้นะคะ เรามีพื้นที่ให้คุณเป็นช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับคุณ นะคะ แล้วที่เขาเล่นกันตูมตามตูมตามเนี่ยไม่ได้เล่นเกมเหรอพี่ดา เขาขายกล้วยกันเยอะแยะเลย พี่ดาไม่ได้ขายเกมใช่ไหม ไม่ได้เล่นเกมออนไลน์ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ กล้วยนะคะ กล้วยที่เรา เอามาทำการตลาดกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ มันคือแผนการสร้างรายได้ของท่านประธานนะคะ เพื่อที่จะให้เราทุกคนเนี่ยมีเงินไปช้อปปิ้งนะคะ มีเงินไปซื้อกินซื้อใช้ในแอปพลิเคชันศิวิไลมอของเรานะคะ เพราะเรามีสินค้าเยอะ เราก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มี voucher เข้าไปใช้เยอะๆ อืม เข้าใจนะคะ เราซื้อกล้วย เราซื้อกล้วยสามร้อย เราได้ต้นกล้วยดิจิตอล ดิจิทัลมาต้นหนึ่ง เป็นสินทรัพย์ของเรา กติกาการเล่นกล้วยก็คือไปชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันสองคน ก็ให้เพื่อนอีกสองคนมาซื้อกล้วยเหมือนเรา เพื่อที่เราจะขายกล้วยได้ หวีละร้อยห้าสิบ สองหวีเราก็ได้สามร้อยแล้ว ถูกไหมคะ อันนี้คือการเล่นกล้วย คือการเล่นเกม Happy Fruity Fruity ของแอปพลิเคชันศิวิไลมอ มันไม่ใช่การระดมทุนนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้นะ เราไม่ได้ระดมทุนมา เราไม่ได้เอาเงินของคุณมาเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ มันเป็นการทำงานและทำเงินให้กับตัวคุณเอง ให้คุณเนี่ย พูดกันง่ายๆศิวิไลมอขาย voucher เหมือน เหมือนเซเว่นขาย True Money Wallet เหมือนกัน เติมเงินเข้ามา เวลาเราจะซื้อของในเซเว่นอะ แล้วเราใช้ True Money Wallet อะเขาจะบอกว่า ถ้าใช้ True Money Wallet จะได้ point เพิ่มนะคะ จะได้แต้มเพิ่มนะคะ จะได้ส่วนลดนู่นนี่นั่นนะคะ ถูกไหม เออ เวลาเราเข้าเซเว่นเราจะเจอบ่อยๆ ใช่ไหมอืม เหมือนกันค่ะ แอปพลิเคชันอ่าศิวิไลมอของพี่ดาเนี่ย เราขาย voucher นะคะ ขาย voucher คือให้คุณน่ะ เอาเงินมาเติม voucher มาซื้อ voucher กับแอปของเรา แล้วเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าในแอปของเรา อืม เราไม่ได้เอาเงินคุณมา เหมือน True Money Wallet เลย ถ้างั้น True Money Wallet เขาก็เอาเงินคุณไปใช่ไหม ก็ไม่ใช่ เพราะมูลค่าเงินของคุณอยู่เท่าเดิมค่ะ แล้วก็ใช้ได้ได้เท่าเดิม สามารถเอาไปซื้อกินซื้อใช้ได้เหมือนเดิม ต่างกันที่ True Wallet ซื้อใน ซื้อในไหนคะ ซื้อในเซเว่น แต่ก่อนนี้ซื้อได้แต่ในเซเว่น ปัจจุบันนี้กระจายไปทั่วเลย เหมือนกันค่ะ อนาคตของศิวิไลมอเช่นกัน ทุกวันนี้ซื้อได้เฉพาะในแอปศิวิไลมอใช่ไหม แต่อนาคตข้างหน้าเราก็จะซื้อได้ทั่วโลกเหมือนกัน นั่นคืออนาคตที่เราวางกันไว้ และเราทุกคนก็จะไปให้ถึงตรงนั้นด้วยกัน ดีไหมคะ อ่า ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันต่อนะคะ อืม แอปพลิเคชันศิวิไลมอขาย voucher นะคะ เราไม่ได้ระดมทุนนะคะ เรามีแผนการตลาดที่ชัดเจนโปร่งใสและถูกกฎหมายตรวจสอบได้ มีสคบให้ทุกคนไปตรวจสอบสามใบเลยนะคะ ก่อนที่คุณจะว่าเราไม่ดีมาศึกษาเราก่อนนะคะ เข้ามาเรียนรู้เราสักนิดนึง แล้วค่อยว่าเราไม่ดีว่าเราผิดกฎหมายนะคะ งานของพี่ดาไปกับรัฐบาลได้นะคะ อ่า ข้าราชการทำได้นะคะ ครูนักศึกษาทำได้นะคะ ขอแค่คุณอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ดีไหมคะ ทำแล้วสบายใจ มีเงินซื้อกินซื้อใช้ ตลอดชีวิตไม่ต้องกังวลว่าของมันจะถูกหรือของมันจะแพง ทฤษฎีของท่านประธานที่มาทำสวนกล้วย เพราะอยากให้ทุกคนมีเงิน voucher ใช้ เงินที่เราซื้อกล้วยเข้ามาในแอปพลิเคชันเพื่อมาเล่นเกม Happy Fruity เนี่ย เราจ่ายเข้ามาซื้อ voucher มา สามร้อย แล้วก็ไปซื้อเกม ถูกไหมคะ ไปซื้อต้นกล้วย สามร้อย เงิน voucher ที่เราเติมเข้ามา มันจะขึ้นในฝั่งของ voucher เนี่ยสามร้อยสามบาท คือเราได้ top up หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากบริษัท บริษัทให้คุณก่อนเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณเติมสามร้อยคุณได้สามบาท คุณไปซื้อผลไม้ คุณไปซื้อผลไม้สามร้อยซื้อกล้วยสามร้อย คุณจ่ายหักจาก voucher ไปแล้วสามร้อย ในฝั่ง voucher ของคุณก็ยังเหลืออีกสามบาท ก็สะสมไว้ แล้วเมื่อคุณทำตามกติกา ทำการทำตามกติกาคือไปชวนบอกต่อเพื่อนสองคนถูกไหมคะ เราคนหนึ่งเราก็ไปชวนในหนึ่งกับในสองถูกไหมคะ ให้มาซื้อกล้วยเหมือนเรา เมื่อในหนึ่งซื้อกล้วยสามร้อย บริษัทหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเรา ซึ่งเป็นผู้แนะนำ ในหนึ่ง ร้อยห้าสิบ อีกร้อยห้าสิบหักขึ้นไปให้ผู้แนะนำของเรา เหมือนกัน ในสองซื้อสามร้อย ร้อยห้าสิบ หักมาให้เรา อีกร้อยห้าสิบ ขึ้นไปให้ผู้ที่แนะนำเรามา เช่นกันค่ะ กติกาเดียวกัน เมื่อในหนึ่งไปเล่นกติกาเหมือนกัน Happy Fruity ชวนต่อสองคน ในหนึ่งก็ไปชวนใน A กับใน B แล้วใน B ใน A ซื้อกล้วย ในหนึ่งก็ได้ร้อยห้าสิบ ค่ากล้วยของใน A สามร้อย ร้อยห้าสิบเข้าในหนึ่ง อีกร้อยห้าสิบขึ้นมาหาเรา เราขายกล้วยได้กี่หวีแล้วคะ สามหวีแล้ว ถูกไหม อ๋อ ลืมบอกไป กล้วยต้นหนึ่งมีหกหวีนะคะ ต้นละสามร้อย มีกล้วยอยู่หกหวี ขายหวีละร้อยห้าสิบ มาต่อกันค่ะ กล้วย ตอนนี้เราขายถึงใน B แล้วถูกไหม ใน B ก็ไปขายกล้วยอีก ใน B ถือกติกาเดียวกันหมดทุกคนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณก็ต้องขายกล้วยให้ได้สองคน เขาก็ไปบอกต่อเพื่อนสองคน ถูกไหมคะ เขาขายให้ใน C ใน B ขายให้ ใน C ใน D ถูกไหม ใน C ใน C กับใน D ก็ซื้อกล้วยอีก ถูกไหมคะ ซื้อกล้วยสามร้อย อ่ะ ใน C ใน D ซื้อกล้วยสามร้อย เข้าใน B ร้อยห้าสิบ เข้าในหนึ่งอีกร้อยห้าสิบ ถูกไหม อ่ะ แล้วใน ใน D ซื้อกล้วยสามร้อย ใน D ใน ใน D ใน C ใน D ใครแนะนำมาคะ ใน B ถูกไหม เขาขายได้สามร้อย ค่ากล้วยร้อยห้าสิบขึ้นใน B นะคะ ขึ้นใน B สามร้อย แล้วค่ากล้วยอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็มาขึ้นในหนึ่ง ถูกไหมคะ งงไหม เออ ค่อยๆเรียนนะคะ ค่อยๆคิดตามพี่ดานะคะ กล้วยมันจะเป็นแบบนี้ เกมกล้วย แล้วถามว่าเราขายได้หมดหกต้นเนี่ย เอ้ย ขอโทษค่ะ ขายได้หมดหกหวีเนี่ย ฟังพี่ดาพูดมันไม่เห็นภาพค่ะ มันก็จะแรงงงๆ ถูกไหม มันอะไรพี่ดาซับไปซับมา โอ้ย ร้อยห้าสิบไปคนนั้น ร้อยห้าสิบไปคนนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเรามีกลุ่มสอนนะคะ เราสอนให้คุณฟรี ให้คุณเรียนรู้ฟรี มีภาพประกอบให้พร้อม คุณไม่ต้องทำอะไร คุณแค่สมัครเข้ามาค่ะ แล้วเข้าห้องเรียน เท่านั้นเอง ดีไหมคะ ที่ไหนทำให้เราขนาดนี้ไม่มี มีที่สี่ หนึ่งหกแปดกุนซือศิวิไลนี่ค่ะ ที่ทำให้คุณขนาดนี้อ่ะ เออ ไลค์ให้ ให้คุณไปแชร์แปะลิงก์ ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จ ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณรอด เพื่อให้คุณมีรายได้ แค่นั้นเอง แล้วกล้วยอ่ะ เราขายอ่ะ ต้นหนึ่งอ่ะ มันได้เก้าร้อยบาท บริษัทจะหักปลูกอัตโนมัติไว้ สามร้อยบาท เราก็จะมีเงินเข้าฝั่ง วอลเชอร์ หกร้อยบาท หกร้อยบาทเนี่ย เราสามารถเอาไปช้อปปิ้งในแอปพลิเคชันศิวิไลมอลล์ได้ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยค่ะ แฟบสบู่ยาสระผมยาสีฟัน ใช้ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วมีค่าเป็นบาทนะคะ เออ เราซื้อสบู่ยาสีฟันข้างนอก ร้อยห้าเก้า ร้อยเก้าเก้า เราไปซื้อในแอปพลิเคชันศิวิไลก็ร้อยห้าเก้า ร้อยเก้าเก้า เหมือนกันค่ะ จริงไหมคะ ดีไหม อืม แล้วเงินกล้วยมันจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะคะ เพราะ เพราะอะไร เพราะทุกคนจะมีกติกาเดียวกัน คือต้องบอกอย่างน้อยสองคน ถ้าคุณไม่บอกต่อกล้วยคุณขายไม่ได้ คุณต้องบอกให้ทุกคนรู้ว่าคุณขายกล้วย คุณต้องชวนเพื่อนมาเล่นสองคน มันเป็นกติกาที่เราใช้ร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรักษากติกา เพราะมันคือเกม อันนี้มันคือเกม ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเกม Happy Fruity แต่ที่มันว้าว คือมันเล่นแค่สองคนคุณ มันให้คุณชวนคนแค่สองคนเองนะ ถ้าคุณจะรักษากติกา คือคุณพอใจ คุณไม่อยากยุ่งกับใคร คุณเอาแค่สองคน คุณก็ชวนแค่สองคนค่ะ แต่ถ้าถามพี่ดา พี่ดาไม่ได้ชวนแค่สองคนนะ พี่ดาชวนทุกคนเลย ชวนเยอะมาก เพราะอะไร เพราะพี่ดายิ่งชวนทุกคนเยอะ ทุกคนก็ยิ่งจะจะมาซื้อกล้วยกับที่ต้นของพี่ดา เพราะคนไหนที่พี่ดาชวนตรง กล้วยของพี่ดาขายได้แน่นอน แล้วพี่ดาไม่ได้มีแต่กล้วย พี่ดามีส้ม มีแอปเปิล มีทุเรียน แล้วทุกคนเข้ามา เงินมันได้ง่าย ขายกล้วยเนี่ย ชวนสองคนไม่พอ ชวนห้าคนสิบคน แป๊บเดียวหมด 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 วันนึงหมดสักสามต้นคุณก็ได้เท่าไหร่แล้ว ถูกไหม แล้วคนไทยอ่ะเป็นคนขยันนะคะ ยิ่งรู้ว่าพอมีคนมาซื้อกล้วยแล้วมันได้ร้อยห้าสิบเนี่ย ทุกคนขยันมากอ่ะ ไปชวนแบบโอ้ยชวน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  ชวนน่ะ บางคนน่ะเข้ามาคือ หวังแค่ว่าเอ้ยมันได้เงินง่าย ฉันอยากได้เงิน ชวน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  ชวนมายอดว่ายอด voucher ก็มีห้าหกพันแล้วทีนี้ถูกไหม พอมีห้าหกพันปุ๊บ ช็อปแล้วก็เหลือแล้วทำยังไง สะสมไว้ซื้อทองก็ได้ ดีไหม ใช่ไหมคะ มันดีมากๆเลย เราสะสมไว้ซื้อทองก็ได้ด้วยอ่ะ เออ ซื้อทองเสร็จไม่พอ เอาเอาไปต่อยอดก็ได้ ตอนนี้มีมีกล้วยมันทำกำไรมาให้สี่พันห้าพันแล้วใช่ไหม ซื้อของมาช็อปมากินไว้เต็มบ้านแล้วใช่ไหม ตุนเสบียงไว้เยอะแล้วใช่ไหม อ่ะ เอาเงิน voucher เนี่ยไปปลูกส้มต่อพันหนึ่ง ไปปลูกแอปเปิลต่อสามพัน ดีไหมคะ เนี่ย ธุรกิจต่อยอด ธุรกิจหมุนเวียน ธุรกิจสร้างสมดุล ดีไหมคะ อยากรู้รายละเอียด อยากเข้าใจแผนธุรกิจให้ลึกซึ้ง สมัครเข้ามาค่ะ สมัครเข้ามาเลย ลงทะเบียนฟรีนะคะ ไม่มีการเสียเงินค่าสมัคร ไม่มีต้องโอนเงินเข้าบัญชีให้กับใครนะคะ รู้ไหม ไม่มีนะคะ คุณแค่สมัครเข้ามานะคะ แล้วก็ทักหาผู้แนะนำ แล้วก็เข้าระบบไปเรียนนะคะ ที่เขาติดแฮชแท็กหนึ่งหกแปดกุนซือศิวิไลเนี่ย ทักเขาเลย อยากทำค่ะ อยากทำออนไลน์ค่ะ อยากมีรายได้เสริมค่ะ อยากทำแอปศิวิไลมอค่ะ อยากปลูกกล้วยค่ะ ทักเขาเลยค่ะ เขาจะสอนคุณ เขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดี แล้วเขาก็จะพาคุณเข้าเรียนเข้าระบบ แล้วก็ทำให้คุณมีเงินกินเงินใช้ มีเงินช้อปปิ้งฟรี ดีไหมคะ ถ้าดีนะคะ รีบเลยค่ะ รีบทักหานะคะ เพราะตอนนี้ชาวสวนกล้วยศิวิไลมอไม่ไล่ล่าเงินแล้วค่ะ แต่เงินไล่ล่าเราแล้วตอนนี้ หลับอยู่เราก็มีเงินเข้านะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยทำไม่ไหวหยุดงานเราก็ยังมีเงินเข้า และนี่คือสิ่งสำคัญที่เราอยากให้ทุกๆคน เป็นเหมือนเราค่ะ มีเงินเข้าเหมือนเราค่ะ มีรายได้เหมือนเราค่ะ เราถึงออกมาบอกต่อ ออกมาสอน ออกมาทำแผน สอนฟรี ไลฟ์ให้ฟรี ให้ทุกคนไปแชร์ไลฟ์แปะลิงก์ ออกมากระจาย ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเนี่ย คนไทยรู้หรือยัง เรามีแอปของคนไทยที่ทำเพื่อคนไทยนะ เนี่ยแอปดีๆอย่างเงี้ย เปิดใจเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษานะ หมดสมัยแล้วนะ งานออนไลน์ที่จะต้องไปเปิดบิล dealer เปิดเท่านั้นเปิดเท่านี้แล้วเอาสินค้ามากองขาย หมดสมัยที่จะต้องไปนั่งยิง ad แล้วนะ จนอยู่แล้วก็จะยิ่งจนลงไปอีก เพราะเอาเงินไปทำอะไร ไปเสียค่ายิง ad ไปขายสินค้า ถ้าขายสินค้าไม่ได้สินค้าก็กองก็จมอยู่ที่บ้าน ไม่เอาแล้วนะคะ เปิดโอกาสตัวเองค่ะ ถ้ารักงานออนไลน์ อยากมีชีวิต passive อยากมีชีวิตสบาย หยุดแล้วยังมีรายได้เข้า หันมาทางนี้ เจ็บมาจากไหนเราไม่ว่าค่ะ มารักษาที่ศิวิไล หลายๆคนก็มารักษาที่นี่นะคะ เออ ไปหมดที่อื่นเป็นหมื่นเป็นแสน มาทางนี้ค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าศิวิไลอ่ะน่าทำ เข้ามาศึกษานะคะ ครอบครัวเราอบอุ่นเป็นกันเอง มีแต่ความเอื้อเฟื้อให้กันและกัน มันไม่ได้มีแต่เฉพาะทีมหนึ่งหกแปดกุนซือศิวิไลนะคะ แต่ทุกคนที่ได้ทำงานในศิวิไลมอลล์ มันเหมือนเป็นแรงดึงดูดที่จะดึงคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อ เหมือนท่านประธาน คือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่โลภ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาอยู่ในศิวิไลจะเป็นคนที่จิตใจดี ไม่โลภ ไม่เอาเปรียบใครนะคะ ลองเข้ามาศึกษาดู พี่ดาวพูดให้ทุกคนเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะทุกคนก็มีอีโก้ของตัวเอง ถูกไหมคะ แต่พี่ดาอยากให้ทุกคนเปิดใจเรียนรู้ค่ะ ลองเข้ามาเรียนรู้ดูนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเข้ามาเรียนรู้แล้ว มันไม่ถูกจริตคุณ ไม่ถูกใจคุณ คุณก็แค่ไม่ทำต่อเท่านั้นเอง ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเข้ามาแล้ว เรียนรู้แล้ว เรียนรู้กับเรา เรียนรู้เข้าเรียนทุกห้องกับเรา อาทิตย์เดียวเท่านั้นค่ะ คุณจะรู้เลยว่า นับแต่นี้ไปคุณจะมีรายได้อย่างไรกับศิวิไล ดีไหมคะ เปิดใจนะคะ พี่ดาไม่มีอะไรมาก วันนี้อยากจะมาส่งต่อบอกข่าวสิ่งเรื่องราวดีๆ อยากให้ทุกคนได้ทำศิวิไล ทำกับใครก็ได้ค่ะ ขอให้มาเป็นครอบครัวศิวิไลด้วยกัน เท่านั้นเอง ทุกคนจะได้รอดนะคะ วันนี้พี่โปดาไปแล้ว ดึกแล้วค่ะ ต้องรีบอาบน้ำนอนแล้ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายนะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันในห้องเรียนศิวิไลยามเที่ยงนะคะ บ๊ายบายค่ะ